สวัสดีครับครับวันนี้ก็ได้กบนามาครับพี่น้องกบนาแม่ไข่พี่น้องได้มาสองตัวเนาะโอ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่งแม่ไข่พร้อมนะครับผมนะครับ ก็ วันนี้ว่าจะมาเฮ็ด คั่วกบครับพี่น้องนะครับกินง่ายๆเนาะอาหารแบบบ้านๆเฮานะครับก็มีวัตถุดิบเฮาก็มีผักชีผักหอมนะครับ ผักอีตูนะครับดูแมงลักนะครับเนาะ ตะไคร้นะครับ พริกหอมกระเทียมนะครับ พร้อมด้วยใบมะกรูดนะครับเนาะแล้วก็มีปลาร้าพี่น้องปลาร้าเฮ็ดเองนะครับเนาะนี่บางคนถามมีคนถามว่าปลาร้าแบบใดนี่แหละครับนี่ปลาร้านี่คงยายหลอนเฮ็ดนะครับเฮ็ดเองครับพี่น้องนะ <laughs> ครับปลาร้าตอนนะครับ มาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับเนาะเดี๋ยวผมไปสับอันนี้ก่อนนะครับ อ่ะโอเคลงไปครับ น้ำเดือดหอม เอากระเทียมลงไปนำ ตำตะไคร้ครับพี่น้องใส่น้ำ สูตรบ้านๆนะครับเด้อนะครับ เฮ็ดง่ายๆครับคั่วกบ บ้านๆเฮานะครับ ใส่เครื่องคั่วเข้าไปมันจะบ่คาวไม่หลายครับ แซ่บของแท้แน่นอนพี่น้อง <laughs> สูตรโบราณอีกแล้วครับ <laughs> สูตรผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดเนาะครับเนาะนะครับ คั่วกบใส่ผักชี เข้ากันดีเลยนะครับพี่น้อง อ่ะครับ ปรุงเลยครับ อ่าใส่เกลือคั่วไปเนาะเนาะอ่าเดี๋ยวตำเรียบร้อย ตำเรียบเหมือนกันครับ ก็จะได้ดับกลิ่นคาวครับ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปครับ ใส่ลงไปสักหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือเข้าไปน้ำครับนิดนึงนิดนึงครับเขาจงจะใส่หลายมันสิเข้ม <laughs> เดี๋ยวเราจะปรุงที่นึงครับ ตามด้วยผงนัวนะครับเด้อ ผงนัว ใส่หลายก็ได้ <laughs> ผงนัว <laughs> ใส่ตะไคร้ไปนำนะครับดูสิ อ่ะใส่ ใบมะกรูดเข้าไปเลยครับจะได้หอมด้วยกันเลยนะครับ อ่ะไปข้างหม้อครับที่นี่เขาก็จะไปให้มันสุกก่อนเขาจะใส่ผักที่หลังนะครับ สูตรบ้านๆง่ายๆนะครับเนาะ อ่าครับ คั่วให้มันสุกก่อนนะครับเนาะให้มันเหลืองแห้มครับ เขาเติมน้ำจงตามน้ำลงไปครับ เมื่อกี้ผมใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับเด้อนิดนึงยันมันไหม้หม้อนะครับอ่า รอสักพักหนึ่งครับ อ่าครับ โอ้หอมห่วยๆเลยครับ อ่าพอดีแห้งแล้วอ่าสุกแล้วครับอันนี้ แห้งไปแล้วครับเขาเติมน้ำใส่นิดนึงครับ เดี๋ยวมันใหม่หมอก ใส่น้ำหลายก็ดีกันมันจะได้สด นะ <laughs> ครับพี่น้อง ซ้ำหนึ่งครับ อืม หอมขนาดครับพี่น้อง เดี๋ยวซิมมันกันเด้อ อืมนัวพอดีนะครับพี่น้อง แซ่บของแท้เลยครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับให้มัน ก่อนก่อนต้องใส่ผักนะครับเนาะ โอ้หอมเลยครับอันนี้อ้าว สุกแล้วครับ โอ้ อ้าว ใส่ ผักชีเข้าไปนะครับเนาะผักชีลงไป หอมน้ำ ตามด้วยผักอีตูครับอ่า อืม หอมขนาดพี่น้อง โอ้หอมขนาดพี่น้อง ใส่ผักหลายๆเลย อ่ะเรียบร้อยครับ คั่วกบใส่ผักชีครับแซ่บๆน้ำกันนะครับเด้อ สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนนะครับวันนี้มาพอกันเลยครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับวันนี้ก็ได้คั่วกบใส่ผักซี่ครับพี่น้องโอ้ย ห่อนๆเลยนะครับผมนะครับ ก็ได้กบมาแม่ไข่มาสองตัวนะครับกบนาเนาะนะครับ ตัวบักใหญ่หนึ่ง <laughs> นะครับ เอาเดี๋ยวสดมันก่อนพี่น้องเด้อ อืม คั่วกบใส่น้ำน้ำมันจะได้สด <laughs> นะครับ อืมแซ่บของแท้เลยครับพี่น้อง <laughs> นะครับ กาผักข้าวมีผักอีเลือดนะครับเนาะใบชะพูนะครับแล้วก็ สะเดาสะเดาดิบๆเลยนะครับ พร้อมด้วยมะละ แล้วก็มะเขือพวงนะครับผักชีน้ำผักชีเขาใส่ไปแล้วครับ มีมีแจวนะครับแจวแจวปลาร้าตอนน้ำนะครับแจวปลาร้าตอนน้ำเนาะพอได้จ้ำน้ำน้ำบักพริกบัก กระเทียมเรียบร้อยมาข้าวเหนียวห่อนๆมานี่ แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเนาะนะครับ มื้อนี้ก็เป็นเฮ็ดอาหารแบบบ้านๆนะครับเด้อเป็นสูตรบ้านๆเฮานะครับคั่วกบสูตรบ้านๆเฮาง่ายๆนะครับใส่ผักชีนะครับเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาแหละ <laughs> นะครับเอาแซ่บๆน้ำกันนะครับพี่น้อง จำไว้ก่อนเนี่ย อืม คั่วกบใส่ผักชี แซ่บของแท้แล้วครับ <laughs> อืม จำ เดียง มือยุบดีกว่า โอ้ หมอบักง่ายนะครับ สองตัว ไม่น่าไม่สดตำเนี่ย เออ จำเวลากัน เวลาหน่อยหน่อยดีผมผม แซ่บดีกว่ามะระใหญ่ๆ อืม ถาดบางใหญ่หนึ่งมันเบิดปะเนาะมันเนี่ย บ่เผ็ดปานใดเนาะเนาะ ไม่ได้ ใส่พริกโดดเลยเด้ อืม พริกโดด จำเข้าไปอีก อืม เหมือนกันเลย ตรวจก่อนแล้วมา ต้ม ปิ้งอืม มันก็ใหญ่โพด ขัวดีกว่า คือหนูนาครับหนูนามาปิ้ง สู่ขัวบ่ได้เนาะ <laughs> สะเดาขมๆนะ จริงๆผักเขาบ่ต้องเลยครับมีอยู่ <laughs> ผักหลายอยู่ ที่แรกผมว่าสิออม <laughs> ออม ออมกบ ขั่วมันก่อนครับ มื้อใดได้กบมาสิจั่งสิออม <laughs> อือ แซ่บของแท้ครับ อาหารบ้านเรา บรรยากาศก็อยู่ในบ้านนะครับเด้อ อยู่บักส้มโอคือเก่า สวนในสวน อืม อืมผม อืมหอมมันนะครับ เต็มที่ คำใหญ่เลยครับเด้อ จั่งแซ่บเนาะ หมองไงเนาะ ว่าแต่สิบ่เบิด อยู่ไปอยู่มาเบิดคือเก่า เบิดเสยครับ แม่นบ่กินกับผักสะเดา <laughs> เอาลองเบิ่งครับพี่น้อง ขมเลยก็เลย พริกหรือบ่เผ็ดไหม บ่เผ็ดปานใดบ่ ได้กบมา <coughs> กบแม่ไข่ด้วยครับเนาะ ไข่มัน เจียวนะ ตก โอ้แซ่บครับพี่น้อง แซ่บของแท้เลย โอ้ลมดีไปเนี่ย ลม ฝนสิมาเลยครับเด้อ ตกแท้ครับมื้อนี้ มื้อนี้อากาศดีครับพี่น้อง อืม รสใส่ อืม หมดแล้วครับ อืม แซ่บของแท้แล้วครับ <laughs> อืมเดี๋ยวแล้ว ข้าวเหนียวเต็มติ๊บ โอ้ อืม อ่ะครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะก็ คั่วกบนะครับใส่ผักซี่นะครับสูตรบ้านๆเนาะแซ่บของแท้แล้วครับพี่น้องนะครับกินกับเจียวปลาแดกนะครับปลาแดกตอนนะครับเนาะก็ นั่งบรรยากาศอยู่ในสวนนะครับอยู่กับบักสมโอนะครับบักสมโอข้างหลังนะครับเนาะมีคนถามหาหลายอยู่นะครับยังไม่ได้ปิดออกไปนะครับเด้อ <laughs> ฮะจะได้ก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณท่านที่บ่ได้คอมเมนต์แต่มารับชมนะครับเนาะขอบคุณหลายๆนะครับเด้อนะครับ อ่ะจะได้กะคือเก่าครับพี่น้องฝากกดติดตามหรือว่ากด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ไปพอคลิปหน้าสวัสดีครับ